สวัสดีครับ ผมมโนอึ้งคมเมธาครับ หรือว่าฮั่นมาจอง ผม ก็ดูเกี่ยวกับโหราศาสตร์จีนนะครับปกติโหราศาสตร์จีนจะเป็นดวงจีนฮวงจุ้ยโงเ่เฮงรวมถึงไพ่จีนด้วย อันนี้เป็นไพ่จีนโบราณนะครับ ไพ่มาจอง วิธีการดูนะครับ วิธีการดูก็คือคนที่จะมาดูนะครับ จะมาเขาเรียกจะมาอธิษฐานจิต อันนี้การอธิษฐานจิตเนี่ยผมก็คือให้ผู้ที่มาดูอะ จะไปนับถือศาสนาใดไหนก็ตาม หรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนก็ตามที่เขานับถืออยู่นะครับ ให้เขาอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถืออยู่นั่นนะครับ ส่วนตัวไพ่มาจองเนี่ย ผมจะเปรียบ ใช้สำหรับเป็นเครื่องมือเฉยๆเป็นอุปกรณ์เฉยๆในการสื่อในตัวเขาสื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาว่าจะบอกว่าวิถีชีวิตของตัวเขาจะเป็นยังไงนะครับ